สวัสดีค่ะ อยู่กับไอจาก 66 property นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ The Unique at Koomuang ซึ่งเป็นคอนโดที่ทำเลดีที่สุดณตอนนี้เลย เดินออกไปเนี่ยก็จะเจอถนนรอบคูเมืองเลยนะคะ ซ้ายมือขวามือเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถเดินช้อปปิ้งหาร้านอาหารได้สะดวกสบายเลย ทางฝั่งขวานะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ เดินออกไปซ้ายมือเนี่ยก็เจอกับร้านอาหาร แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ซึ่งอาคารนะคะมีทั้งหมด 2 ตึกจะมีตึก A และตึก B ซึ่งจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้ 104 ยูนิตนะคะ มีพื้นที่สำหรับจอดรถเพียงพอเนาะสำหรับ ผู้อยู่อาศัยที่นี่ ซึ่งห้องที่เราจะพาไปดูกันวันนี้นะคะ เป็นห้องสำหรับขาย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในตัวห้องกันนะคะ ซึ่งห้องเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือของเรานี่เอง ตามไอเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ซึ่งระบบประตูของตัวห้องนะคะ จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ซึ่งสามารถสแกนลายนิ้วมือข้างนอกได้ แล้วก็ใช้คีย์การ์ดได้นะคะ จะเป็นระบบผลักสำหรับเปิดประตูนะคะ ในบริเวณขวามือของอานะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับ โซนทำอาหารนะคะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย top ด้วยหินอ่อน มาพร้อมกับเตาไฟฟ้าและที่ดูดอากาศจากยี่ห้อแฟรงค์นะคะ ซึ่ง ชั้นวางของทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบ built-in ทั้งหมดเลยนะคะ ชั้นบนเนี่ยเราสามารถเก็บแก้วน้ำจานชามได้ ซึ่งมีพื้นที่ ให้เก็บเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมี ไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้าให้นะคะ ซึ่งมีชั้นวางของ ชั้นเก็บของเช่นกันนะคะ พื้นเนี่ยจะปูด้วยกระเบื้อง ในส่วนทางฝั่งซ้ายมือของอายเนี่ยก็จะมีที่วางตู้เย็นนะคะ และด้านบนนะคะจะเป็นที่เก็บเครื่องทำน้ำร้อนของตัวห้องนะคะ และที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะมี video door phone นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ติดตั้งมาให้กับคอนโดเลยนะคะ และในส่วนของโซนรับแขกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะกินข้าวจำนวน 4 ที่นั่งให้ และก็ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโซฟาสำหรับรับแขกนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ที่มีโซฟาโต๊ะกลาง และก็ โซนสำหรับนั่งดูทีวี ในส่วนของห้องรับแขกเนี่ยจะมีเครื่องปรับอากาศ 1 ตัวนะคะ ซึ่ง เราสามารถออกไป ทางระเบียงได้นะคะ อย่างที่เห็นกันนะคะว่าห้องเนี่ยอยู่ชั้น 2 ของอาคาร เลยไม่สามารถมองเห็นวิวได้เยอะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอเตียง king size ขนาด 6 ฟุตนะคะ ซึ่ง มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศและทีวีอีก1ตัวนะคะ ซึ่งในส่วนของห้องนอนเนี่ยจะมีประตูออกไปทางระเบียงที่เชื่อมกับประตูของห้องรับแขกเช่นกันค่ะ และในห้องนอนนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ซึ่ง สามารถเก็บเสื้อผ้าและเครื่องประดับได้นะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งห้องน้ำนะคะจะอยู่ในตัวห้องนอน ซึ่งมาพร้อมกับอ่างล้างหน้าและสุขภัณฑ์ จากยี่ห้อคอตโต้นะคะ ซึ่ง อ่างบริเวณอ่างล้างหน้าเนี่ยจะ top ด้วยหินอ่อน หนา1 นิ้วเช่นกันค่ะ พื้นนะคะปูด้วยกระเบื้องกันลื่น และก็อ่างอาบน้ำนะคะ top ด้วยหินอ่อนบริเวณขอบของอ่างอาบน้ำเช่นกัน อ่างอาบน้ำนะคะมีระบบน้ำร้อนน้ำเย็น และ มี rain shower ให้ด้วยนะคะ ที่โดดเด่นเลยนะคะคือเราสามารถ มองทะลุผ่านกระจกใสออกไป ซึ่งห้องน้ำมีความ luxury โดยการตกแต่งให้เป็นสไตล์บูติกนะคะ ซึ่งมีการใช้ไม้ในการตกแต่ง และ ที่สำคัญคือบริเวณของขอบของอ่างอาบน้ำเนี่ย ก็ top ด้วยหินอ่อนเช่นกัน ซึ่งห้องห้องนี้นะคะเป็นห้องขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 49.83 ตารางเมตร ซึ่งค่าส่วนกลางของอาคารเนี่ยจะอยู่ที่ตารางเมตรละ 45 บาทนะคะ เดี๋ยวอายจะพาไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสกันค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ไอก็อยู่ตรงบริเวณของสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยมีขนาดทั้งหมดเนี่ย5 คูณ 12 เมตรนะคะ และสระเป็นสระเกลือระบบน้ำล้นนะคะ อย่างที่เห็นกันเลย ในบริเวณของทั้งตึก B และตึก A เนี่ย จะมีฟิตเนสอยู่ใต้อาคารทั้ง2ตึกเลย เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในห้องฟิตเนสกันค่ะ ห้องฟิตเนสนะคะก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายทั่วไป ซึ่งสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำจากในตัวห้องได้นะคะ ซึ่งห้องน้ำในชั้นแรกเนี่ยจะแยกห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะคะ ซึ่งใครที่ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเนี่ยสามารถชำระร่างกายได้ที่ห้องน้ำชั้นล่างเลย ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์สำหรับเก็บเสื้อผ้าและอุปกรณ์นะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยจะมีซาวน่านะคะ ห้องสำหรับอาบน้ำและก็ทำธุระส่วนตัว สำหรับใครที่สนใจตึก Unique at Koomuang นะคะ ตอนนี้ห้องที่เราเพิ่งไปดูกันมาเมื่อกี้นะคะ มีพื้นที่เนี่ย 49.83 ตารางเมตร ตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ 4.3 ล้านบาทนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ Line @66property หรือเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราค่ะ 66property.com ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ